สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกัน คือมีประกาศเฝ้าระวังพายุสุริยะออกมานะครับเอ่อระดับค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว เราได้ข้อมูลมาก็เลยอยากจะมาเจาะลึกทำความเข้าใจกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นประกาศเฝ้าระวังพายุแม่เหล็กโลก หรือ Geomagnetic Storm นะคะ ที่คาดการณ์ว่าจะมีความรุนแรงถึงระดับ G สี่ เลยค่ะ คือระดับ Severe หรือรุนแรงมาก
G สี่ เลยนะครับ
ค่ะ โดยคาดว่าจะมีผลในช่วงวันที่ สอง มิถุนายนนี้ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากประกาศเตือนภัยอย่างเป็นทางการโดยตรงเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจประกาศนี้กัน ว่ารายละเอียดสำคัญคืออะไรบ้าง แล้วระดับ G สี่ นี่มันหมายถึงอะไรกันแน่ แล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยทำไมเรื่องพวกนี้มันถึงยังคาดการณ์ได้ไม่แน่นอนนักนะครับ
ค่ะ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อน เรื่องนี้มันเริ่มมาจากการปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือ CME ครั้งใหญ่ใช่ไหมคะ จากดวงอาทิตย์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง ใช่ค่ะ CME หรือการปลดปล่อยมวลโคโรนาเนี่ย จริง ๆ มันก็คือกลุ่มก้อนพลาสมาขนาดใหญ่เลยนะคะ มีพลังงานสูงมาก แล้วก็มีสนามแม่เหล็กแรงสูงติดมาด้วย ซึ่งมันระเบิดออกมาจากชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์
ครับ
จากการวิเคราะห์เส้นทางตอนนี้เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่า CME ก้อนนี้กำลังพุ่งมาทางโลกนะคะ แล้วก็น่าจะเดินทางมาถึงโลกเอ่อช่วงค่ำๆของวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ำวันอาทิตย์ที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วพอ CME มันเดินทางมาถึงโลก ผลกระทบแรกที่เราคาดว่าจะเจอนี่คืออะไรครับ เหมือนกับว่ามันจะรบกวนสนามแม่เหล็กโลกทันทีเลยหรือเปล่า
ค่ะ พอ CME มาถึงเนี่ยก็คาดว่าจะเกิดการรบกวนสนามแม่เหล็กโลกทันทีเลยค่ะ มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดพายุแม่เหล็กโลกระดับ G สาม หรือ Strong
G สาม นี่ก็ถือว่ารุนแรงมากแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่ารุนแรงมากแล้ว แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น แล้วก็ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลยก็คือ มีความเป็นไปได้ว่าสถานการณ์มันอาจจะเอ่อรุนแรงขึ้นไปอีกในวันถัดไปค่ะ
อ๋อ ยังมีต่ออีก
คือมีโอกาสที่ระดับความรุนแรงจะเพิ่มสูงขึ้นไปถึงระดับ G สี่ หรือ Severe ในช่วงวันจันทร์ที่ สอง มิถุนายน
โอ้โห G สี่ เลยเหรอครับ อันนี้คือระดับที่เอ่อค่อนข้างน่ากังวลพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ระดับ G สี่ นี่ถือว่ารุนแรงมากนะคะ ถ้าดูจากข้อมูลในอดีต พายุระดับนี้เคยมีรายงานว่าส่งผลกระทบได้ถึงระบบโครงข่ายไฟฟ้า หรือการทำงานของดาวเทียมเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผลกระทบจริง ๆ จะเป็นยังไง เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะ ต้องรอดูสถานการณ์จริงอีกที
เข้าใจครับ แล้วในประกาศเขาคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายลงเมื่อไหร่ครับ จะรุนแรงอยู่นานไหม
ตามการคาดการณ์นะคะ พายุแม่เหล็กโลกน่าจะเริ่มลดระดับความรุนแรงลงภายในวันอังคารที่ สาม มิถุนายนค่ะ
อืม วันอังคาร
แต่ว่าถึงแม้จะลดลงแล้วเนี่ย ก็ยังอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดพายุในระดับ G หนึ่ง คือ minor เล็กน้อยหรือ G สอง moderate ปานกลางอยู่ค่ะ
อ๋อ คือถึงจะเบาลงแต่ก็ยังไม่กลับมาปกติซะทีเดียวนะครับ
อ่ะฮะ ประมาณนั้นค่ะ ก็ยังอาจจะส่งผลกระทบเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้อยู่
ครับ แต่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องความไม่แน่นอนในการพยากรณ์ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ทำไมถึงยังคาดการณ์ได้ยากทั้งๆที่เราก็เห็นแล้วว่ามี CME พุ่งออกมา
ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องความไม่แน่นอน คือถึงแม้นักวิทยาศาสตร์จะค่อนข้างมั่นใจนะคะ ว่า CME ก้อนนี้เนี่ยพุ่งตรงมาทางโลกแน่ๆแล้วก็น่าจะส่งผลกระทบ
ครับ
แต่การจะบอกให้เป๊ะๆเลยว่ามันจะมาถึงกี่โมง แล้วความรุนแรงจริงๆเนี่ยจะเป็น G3 หรือจะขึ้นไปถึง G4 หรืออาจจะไม่แรงเท่าที่คิดอ่าอันนี้ยังคาดการณ์ได้ยากมากค่ะ
แล้วปัจจัยหลักๆ มันคืออะไรครับที่ทำให้มันยากขนาดนั้น
ปัจจัยสำคัญที่สุดเลยคือทิศทางของสนามแม่เหล็กที่มันฝังตัวมากับก้อน CME ค่ะ
ทิศทางสนามแม่เหล็ก
ใช่ค่ะ คือถ้าสนามแม่เหล็กในก้อน CME เนี่ยมันบังเอิญชี้ไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม กับสนามแม่เหล็กโลกพอดีนะคะ มันจะเหมือนเป็นการเปิดประตูเลยค่ะ ให้พลังงานจากลมสุริยะเนี่ยไหลเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้ง่ายขึ้นมากขึ้น
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งก็จะทำให้เกิดพายุแม่เหล็กที่รุนแรงขึ้นได้ แต่ปัญหาคือเราจะวัดทิศทางสนามแม่เหล็กที่ว่านี้ได้แม่นๆ ก็ต่อเมื่อ CME มันเดินทางมาเกือบจะถึงโลกแล้วค่ะ
เกือบถึงแล้ว
ใช่ค่ะ มันต้องผ่านดาวเทียมสังเกตการลมสุริยะของเราก่อน ซึ่งอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ หนึ่ง ล้านไมล์
คือใกล้มากแล้วเหรอครับ
ในทางอวกาศถือว่าใกล้มากค่ะทำให้เรามีเวลาแจ้งเตือนหรือเตรียมตัวจริงๆเนี่ยอาจจะไม่กี่สิบนาทีหรือชั่วโมงเท่านั้นเอง ก่อนที่มันจะมาถึงโลกจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าประกาศเตือนภัยล่วงหน้าอย่างตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเตือนถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้น
ถูกต้องค่ะ
โดยประเมินจากข้อมูลที่ดีที่สุดเท่าที่มีณตอนนั้น แต่ยังไม่ใช่การฟันธงความรุนแรงสุดท้าย
ใช่เลยค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นแค่ความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดจากการวิเคราะห์ตอนนี้ เราจะรู้ลักษณะจริง ๆ รู้ศักยภาพของพายุแม่เหล็กโลกที่จะเกิดจาก CME ก้อนนี้ได้ ก็ต่อเมื่อข้อมูลการตรวจวัดโดยตรงจากดาวเทียมสังเกตการถูกส่งกลับมาค่ะ
ครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราทราบตอนนี้ก็คือ มีประกาศเฝ้าระวังพายุสุริยะระดับ G4 คาดว่าจะเริ่มส่งผลกระทบต่อโลกช่วงค่ำๆวันที่ หนึ่ง มิถุนายน แล้วก็อาจจะรุนแรงที่สุดในวันที่ สอง มิถุนายน ก่อนจะค่อยๆ ลดระดับลงในวันที่ สาม
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่บนพื้นฐานของความไม่แน่นอนที่สูงมาก ต้องรอข้อมูลยืนยันอีกทีเมื่อ CME เดินทางเข้ามาใกล้โลกมากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ และเรื่องนี้เอ่อมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะว่า การที่เราต้องรอข้อมูลเกือบจะนาทีสุดท้าย เพื่อมายืนยันความรุนแรงของพายุสุริยะแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ครับ ความท้าทายแบบไหนครับ
ก็คือความท้าทายในการทำความเข้าใจ ในการพยากรณ์ แล้วก็การเตรียมพร้อมรับมือกับอิทธิพลจากดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เราพึ่งพาเทคโนโลยีต่างๆ มากมายเหลือเกิน ทั้งในอวกาศทั้งบนพื้นโลก
จริงด้วยครับ
ค่ะ มันเป็นประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ เกี่ยวกับขีดจำกัดของวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน แล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ ที่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันไปค่ะ